ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ คู่ผสมนะครับ เจ้าดำสโลนะครับ กับแม่เก้าทับนะครับ ก็ชุดนี้ก็ฝาก ติดตามนะครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ คิดว่าน่าจะ มีลุ้นนะครับ ถ้าลูกๆออกมานะครับ เจ้าดำสโลก็เป็น ลูกชายนะครับ เจ้าแดงสโลนะครับ เป็น สามเอี่ยวร้อยบวก กัดระเบิดนะครับ เจ้าดำสโลนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ แม่เก้าทับนะครับ แม่นี้เป็นแม่พันหลักเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายขนครับ แต่ก็ ร่างกายสมบูรณ์ครับ ก็น่าจะไข่เหมือนเดิมนะครับ แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานนะครับ อ่าเช่นนะครับ เจ้าโจโฉนะครับ เจ้าจุลงแล้วก็เจ้าขงเบ้งนะครับ จ่ายลูกชน สี่สิบสี่ ล้านนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งคู่ผสมนะครับ